สวัสดีครับ สอนยากๆต่อกันมาหลายคลิปแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็สิมาสอนง่ายๆนะครับ แต่ว่าสนุกสนาน เอาไปเป่าเป็นลายแห่ได้ เป็นหยังจังว่าง่ายมื้อนี้เพราะว่าโน้ตมันมีอยู่แค่สองบรรทัด สิเป่าให้ฟังก่อน เสร็จแล้วจังสิมาอธิบายโน้ต
យ៉ាអកណប់ទីងតងអក្រឡំបងអើយប្រណំដៃលើកេសាអញ្ជើញទេវបុត្រណទេវតាជុងកៈលងអើយខ្ញុំសុំថ្វាយគ្រូអញ្ជើញទេវបុត្រណទេវតាអូជុងកៈលងអើយខ្ញុំសុំថ្វាយគ្រូ យ៉ាเจ้าตักกะแตนตัวเขียว ตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินน้อใบไม้ เจ้าตักกะแตนตัวเขียว ตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินใบไม้ ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปคล้ายๆว่าเจ้าตำข้าว ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปคล้ายๆว่าเจ้าตำข้าว ยาออกกนบติงตอง โอกระลังบางเอ้ยอุตุมลือเมฆปริง โอกนบติงตอง โอกระลังบางเอ้ยตุมลือเมฆปริง ตะกันติงตะกันติงดะไดกงอง โอละออเนียงเอ้ยโดยเดิมเคลียนเจอสเรา อะตะกันติงตะกันติงดะไดกงอง โอ้กำปลองบางเอ้ยโดยเดิมเคลียเจอสเราเอ้ย ยา โอกนบติงตอง
ก็สิเห็นว่าโน้ตมันมีอยู่แค่สองบรรทัด ผมเป่าบรรทัดละสองเทื่อเป่าวนไปวนมาอยู่หั่นเป่าวนไปวนมาอยู่หั่นนะครับ อันที่เป่าใส่เมื่อกี้นี่นี่คันภาษาทางสุรินทร์เพิ่นเอิ้นว่าเรียมกนบติงตองคันบ้านเฮาเอิ้นว่ารำตั๊กแตนตำข้าวคนเบิ่งอยู่ใน YouTube บ่อึดมีหลายคักนะครับแต่ว่าเสียงดนตรีเพิ่นบ่เข้ากันกับเสียงแคนเฮาจักอัน <laughs> บางอันก็เสียงต่ำกว่าเสียงแคนบางอันก็เสียงสูงกว่าอันที่ผมเป่าอยู่หั่นนั่นผมเอามาลดเสียงเพิ่นลงมาเด้ นักร้องที่ร้องนี่เป็นศิลปินประจำจังหวัดสุรินทร์ชื่อว่าคุณน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์เพิ่นร้องตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวพุ่นละตอนนี้เพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะคุณน้ำผึ้งผมไปพ้อเพิ่นครั้งสุดท้ายปีผมสิเกษียณมั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบมั้งงานศิลปหัตถกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่นจัดอยู่จังหวัดสุรินทร์ข้าเจ้าก็เชิญเพิ่นมาเป็นศิลปินมาแสดงให้พวกผมเบิ่งก่อนสิเปิดงานนะครับเสียงดีเล่นดีร้องดีล่ำดีนะครับเพลงนี้เป็นการแสดงพื้นเมืองต้นตำรับมันนี่เกิดอยู่จังหวัดสุรินทร์มันมีพ่อใหญ่อันหนึ่งเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เล่าสิไปหาอาจารย์อยู่ประเทศเขมรในระหว่างเดินทางเล่ากับไปพ้อ ตั๊กแตนตำข้าวมันกำลังเกี่ยวผ้าราศีกันอยู่เพิ่นก็เลยคิดเอาท่าตั๊กแตนตำข้าวมันเกี่ยวผ้าราศีกันนั่นเป็นท่าลำขึ้นมาบาดนี้ต่อมานายอำเภอเห็นเล่าแสดงดีก็เลยเอาไปแสดงอยู่ระดับชาติพุ่นเด้ลำกนบติงตองนี่ก็เลยกลายเป็นศิลปะพื้นเมืองประจำจังหวัดสุรินทร์คันเฮาค้นหาอยู่ใน YouTube นี่สิมีหลายคักมีฮอดประวัติประวัติว่าพ่อใหญ่นั่นเล่าชื่อว่าจังใดเล่าอยู่บ้านใดเมืองใด ที่ผมเป่านั่นมันเป็นลายน้อยนะครับตามที่เห็นอยู่ในจอนั่นแหละมีอยู่แค่สองบรรทัดบาดนี้ก็มีอยู่หลายคนที่บ่เข้าใจว่าลายน้อยกับลายใหญ่มันเป็นจังใด ผมก็เว้าดูดูแต่ว่าเพิ่นอาจสิเลื่อนข้ามแหมเพิ่นก็เลยบ่เข้าใจว่าคำว่าลายน้อยกับลายใหญ่นี่มันต่างกันจังใด แคนเต้านี่เต้าเดียวนี่แหละเขาสิแบ่งโซนเสียงออกเป็นหลายโซนเด้แต่ว่าหลักๆนี่สิมีอยู่สองโซนก็คือ โซนเสียงสูงกับโซนเสียงต่ำคันเสียงสูงนี่บ้านเฮานี่ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่ามันเสียงน้อยลายน้อยก็คือโซนเสียงสูงคันลายใหญ่นี่ก็คือเสียงใหญ่เสียงเฒ่านะครับคำว่าลายคำว่าลายน้อยกับลายใหญ่นี่คือเสียงน้อยกับเสียงใหญ่นั่นเองโซนเสียงน้อยกับโซนเสียงใหญ่บ้านเฮาก็เอิ้นเป็นลายน้อยลายใหญ่บ่แม่นลายแคนเด้คันลายแคนนี่ก็สิเป็นลายปัวซ้ายลายสุดสะเนียนลายสอยคำว่าลายน้อยกับลายใหญ่นี่คือโซนเสียงสูงกับโซนเสียงต่ำผมสิยกตัวอย่างให้ฟังบัดนี้เพลงเพลงใดก็ตามมันสิเล่นได้อยู่สองเสียงคือเล่นทางเสียงน้อยเอิ้นว่าลายน้อย กับเล่นทางเสียงใหญ่เอิ้นว่าลายใหญ่เด้อจำไว้ เอาสิยกตัวอย่างเพลงพม่าแปลงนะครับ ฟาเลฟาซอนลาโดเลโดฟาลาซอนฟาซอนลาเลโดซอนลาฟาซอนฟาเลเลฟาซอนลาฟามีเลอันนี้เพลงพม่าแปลงเป็นเพลงเศร้าๆเขามาแต่งเป็นเพลงลูกทุ่งกันหลายเพลงเพลงพม่าแปลงเช่นเพลง สาวเพชรบุรีผู้แต่งก็คืออาจารย์ชลธีธารทองเพิ่นแต่งให้ผู้หญิงร้องเพิ่นเพิ่นใส่ชื่อเพลงว่าสาวเพชรบุรีคันแต่งให้ผู้ชายร้องนี่หนุ่มทุ่งกระโจมทองนอกจากนั้นแล้วเพลงพม่าแปลงนี่ก็เอาไปแต่งเป็นเพลงอื่นๆอีกหลายเพลงอยู่สิบกว่าเพลงพุ่นล่ะครับบาดนี้ลายน้อยเลโดซอนลาฟาซอนฟาเล อันนี้คือเสียงน้อย เขาเรียกว่าลายน้อย เลโดซอนลาฟาซอนฟาเลมันเสียงสูง เสียงน้อยเลยเอิ้นว่าลายน้อย บาดนี้เพียงเดียวกันนี่สิเล่นลายใหญ่บาดนี้สิสิเล่นทางเสียงใหญ่ มันสิบ่ขึ้นต้นด้วยเลบาดนี้ มันสิขึ้นต้นด้วยเสียงลาบาดนี้ อันนี้คือลายใหญ่ คำว่าลายน้อยกับลายใหญ่เนี่ยมันต่างกันอยู่หม่องนี้ คันเป่าทางเสียงใหญ่นี่เอิ้นว่าลายใหญ่ <laughs> คันเป่าทางเสียงน้อยเอิ้นว่าลายน้อย เอาสิ สิทบทวนให้อีกเที่ยวหนึ่ง เลโดซอนลานี่เป็นเสียงน้อยเสียงสูงนะครับ คันแม่น ดนตรีสากลก็คือ คีย์ดีไมเนอร์ คันแคนเอไมเนอร์นี่ เสียงเลมันสิเท่ากับคีย์ดีไมเนอร์ มันมีประโยชน์จังไดลายน้อยกับลายใหญ่สมัยตะกี้เวลาเพิ่นไปลำนี่เพิ่นมักเอาแคนไปเต้าเดียวเอาแคนไปเต้าเดียวคันคันเป่าให้ผู้หญิงลำนี่เพิ่นก็สิเป่าลายใหญ่เพราะว่าเสียงผู้หญิงมันต่ำคันเป่าลายน้อยผู้หญิงไปบ่ได้มันเสียงสูงโพดคันสิเป่าให้ผู้ชายลำก็ต้องเป่าลายน้อยเพราะว่าผู้ชายเสียงสูงคันสิเป่าลายใหญ่นี่ผู้ชายไปบ่ได้เพราะว่าเสียงมันต่ำมันลงต่ำบ่ได้สิยกตัวอย่างให้ฟังอีกอันนึงจากตัวอย่างหนึ่งคำว่าลายน้อยกับลายใหญ่เต้ยโขงอันที่ทุกคนถนัดนี่ล่ะสิเล่นทางเสียงน้อยก่อนคันเล่นลายน้อยนี่ผู้ชายจังสิลำได้เด้คันผู้ชายผู้เสียงสูงผู้เสียงน้อยๆ นี่ลายน้อยบาดนี้เต้ยโขงลายใหญ่บาดนี้เสียงมันสิใหญ่ขึ้นเสียงมันสิเฒ่าขึ้น อันนี้ก็สิพอเข้าใจขึ้นแหน่จักน้อยแล้วบ่ <laughs> คำว่าลายน้อยกับลายใหญ่ ลายน้อยก็คือเล่นทางเสียงสูงเล่นทางเสียงน้อยลายใหญ่ก็คือเล่นทางเสียงต่ำทางเสียงเฒ่าทางเสียงใหญ่เขาเลยเอิ้นว่าลายใหญ่วิธีสังเกตง่ายๆนี่หาบัดนี้เฮามาเบิ่งโน้ตเพลงตั๊กแตนตำข้าวบัดนี้มีอยู่สองบรรทัดบรรทัดสีน้ำเงินนี่เป็นบรรทัดที่หนึ่งเล่นสองเทื่อบรรทัดที่สองสีดำก็เล่นสองเทื่อพอจบแล้วก็เล่นวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่หั่นนะครับอยากให้โดนปานใดก็ได้เอาสิสอนลายน้อยส่วนลายใหญ่นั่นจังให้ไปหัดเอาเป่าลายน้อยคล่องแล้วเล เลฟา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 ซอนนี่สี่ห้องแรก ฝึกสังเกตนะครับฝึกสังเกตแล้วก็ฝึกเคาะจังหวะไปนำ เล เลฟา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 ซอน เล เลฟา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 ซอน บาดนี้เวลาเป่าบาดนี้ เสียงเล เสียงเลเนี่ยเอานิ้วนาง นิ้วนางขวานี่ ปิดลูกที่เจ็ด เสียงเล่นะครับนิ้วนางขวาปิดลูกที่เจ็ด นิ้วชี้ทางซ้ายปิดลูกที่สามนี่เสียงเล่ เฮากับฝึกจับ ฝึกจับซะก่อนอย่าเฝ้าเป่า เสียงฟ้าบาดนี้เสียงฟ้านี่ เอานิ้วนางซ้าย จับลูกที่เจ็ด นิ้วกลาง จับลูกที่ห้า นะครับ นิ้วกลางจับลูกที่ห้า บาดนี้กันคนบ่เก่งนี่ นิ้วนางบ่ต้องปิดก็ได้ปิดแต่นิ้วกลางซะเกิน มือไม่หัดขับก็เอาตั้งแต่นิ้วกลางนี่ เสียงซ้อนนี่ เอานิ้วนาง ปิดลูกที่หกนิ้วนางซ้าย ส่วนนิ้วชี้ทางขวา ปิดลูกที่สามนี่เสียงซ้อน เฮากลับมาฝึก เล เฮากลับมากดนี่ก่อนเล ปากก็ว่าเลไป เลฟาเลฟา เลฟาเลฟาซอนนี่วิธีหัด ปากว่าโน้ต มือจับลูกแค้นไปก่อนอย่าเฝ้าเป่ามันสิปิดบ่ถือหู ฝึกจับ เล เลฟาเลฟา เลฟาเลฟาซอน มันสิมีเลฟาเลฟาอยู่สี่เทื่อพุ่นเด้นั่น หาเบิ่ง เล เลฟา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 ซอน นี่คือสี่ห้องแรก เบิ่งอีกแถวนะครับ นี่คือสี่ห้องแรก เล เลฟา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 ซอน เวลาอ่านโน้ตให้มันถือจังหวะจังซี่นะครับ ห้องที่สองมันบ่มีตัวโน้ตเฮาก็เคาะไปหนึ่งเคาะนะ เอาอีกเที่ยวนะครับ เล เลฟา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 ซอน ต่อไป สี่ห้องหลัง ห้องแรกมันว่างเฮาก็เคาะไปหนึ่งเคาะนะครับ ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน บรรทัดนี้ใส่โน้ตอยู่แค่สามตัวคือเสียงเลเสียงฟากับเสียงซอน ต้องฝึกจับให้มันคล่องๆก่อนนะครับฟาซอนลาลาซอนเฮาก็มาฝึกจับ ทางนี้เสียงฟาอยู่พี่เอาให้เบิ่งบ่ได้ ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน อีกเที่ยวนะครับ ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน พอจับคล่องแล้ว เฮาเบิ่งเหลียวเบิ่งแล้วก็จับโน้ตไปนำคล่องแล้วจังมาเป่า ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งแต่ว่าเล่นอยู่สองเที่ยว เที่ยวแรกผมสิอ่านโน้ตเที่ยวที่สองผมสิเป่าแคนนะสังเกตไปนำ หนึ่งสองสาม เล เลฟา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 ซอน ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน เล เลฟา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 ซอน ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน บาดนี้ก็สิเป่าให้ฟังสองเที่ยวคือกันบาดนี้ ท่านก็อ่านไปนำขอจังหวะไปนำนะครับหนึ่งสองสาม ต่อไปบรรทัดที่สอง บรรทัดนี้ก็เรียนสองเที่ยวคือกัน <laughs> เอาสี่ห้องแรกก่อน ห้องที่หนึ่ง มันว่างเฮาก็เคาะไป ป๊อกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด ป๊อกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด เสียงเลหูแล้วบัดนี้เสียงมีบัดนี้ เสียงมีเอาทางซ้าย นิ้วกลางนี่จับลูกที่สี่ ทางขวานี่ นิ้วนางปิดลูกที่เจ็ด แต่ว่านี่ติดสูตรไว้แล้ว บัดนี้เสียงโดบัดนี้ เสียงโด เอาหัวแม่มือซ้าย ปิดลูกที่หนึ่งนะครับเสียงโด ทางขวาเอานิ้วชี้ปิดลูกที่สอง ทางซ้ายเอาหัวแม่มือปิดลูกที่หนึ่ง ทางขวา เอานิ้วชี้ปิดลูกที่สองนี่เสียงโด เฮากับฝึกจับลูกก่อน เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด เฮาก็จับ เลมีเลซอน เลมี เลซอนซอนมี เลโด ฝึกจับจนคล่อง เลมีเลซอนเลมีเลซอน ซอนมีเลโด เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด จับอยู่นี่แหละพอจับคล่องแล้วก็จังมาเป่าบัดนี้ ต่อไป สี่ห้องหลัง ห้องแรกมันว่างเฮาก็เคาะไปหนึ่งเคาะ ปอกโดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เบิ่งอีกเที่ยวนะครับ ป๊อกโดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เฮาก็มาฝึกจับ โดเลโด ลาโด ลาโดเลมีเลโดเล ฝึกจับให้คล่องก่อน โดเลโด ลาโด ลาโดเลมีเลโดเล ฝึกจับคล่องแล้วเฮาก็จังมาเป่าเด้ครับอันนี้คือสเต็ปในการฝึกเป่าแคน ท่องโน้ตให้มันได้ก่อนแล้วก็มาฝึกจับ ฝึกจับแล้วก็จังมาเป่า มีอยู่แค่สามสเต็ปนี่ <laughs> สิเป่าจะซ้ายฟังห้องแรกมันว่างเฮาก็ เคาะจังหวะไปก่อน เมิดบรรทัดบัดนี้ อ่านไปนำกันกับผมเด้อ หนึ่งสองสามป๊อกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด โดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด โดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด โดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล บรรทัดนี้กับเป่าสองเถื่อนะครับ บาดนี้ก็สิประยุกต์ใส่จังหวะ เล เลฟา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 ซอน ฟาซอนลาลาซอนเลฟาเลฟาเลฟาซอนเล เลฟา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 ซอน ฟาซอนลาลาซอนเลฟาเลฟาเลฟาซอน เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด โดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด โดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล นี่ล่ะวิธีฝึกกับฝึกจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าอย่าฟ้าวไปเป่าใส่จังหวะกลอง เพราะว่าเฮาบ่ทันได้คล่อง ฝึกเป่าให้มันคล่องๆแล้วก็จั่งไปฝึกใส่จังหวะกลองนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ติดตามชม คันสิให้ดีอีหลีอีหลีก็คือ <laughs> กดไลค์ให้นำแน่นะครับ สวัสดีครับ